กันบ้างไหมคะ กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสี่ไม่ค่อยห่วงนะคะ กลุ่ม กลุ่มสองกับกลุ่มสาม กลุ่มสองรู้ไหมคะ ตกลงอยากอยากให้ใครผิดไหม อ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้นะคะ กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ได้พอดูกันแล้วใช่ไหมคะ ได้ได้คุยกันไหมคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะนั้นก็คือพอรู้แล้วนะว่าใครจะต้องรับผิดหรือไม่ต้องรับผิด เอาเอาว่าเท่าที่เวลาเรามีอยู่นะคะ สมมุติว่าเรื่องนี้จะขาดอายุความในอีกสิบนาทีข้างหน้านี้ เราจะต้องวินิจฉัยแล้วว่ามันผิดหรือมันถูกนะคะ เพราะนั้นก็คืออ่าอันนี้เป็นการขู่กันนะคะ ว่าอ่าอายุความอย่างเงี้ย เวลามันต้องตัดสินใจแล้ว ข้อมูลมีแค่นี้นะคะ ข้อมูลที่มีเท่านี้เราเห็นว่าผิดหรือถูกนะคะ ถ้าเกิดผิดประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่ หรือประมาทเลินเล่อธรรมดานะคะ ถ้าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงแล้วเราเห็นว่าแต่ละคนต้องรับผิดเท่าไหร่นะคะ กลุ่มกลุ่มสี่โอเคไหมคะ กลุ่มสี่คุยกันยังคะ <laughs> ตกลงกันได้ปะคะ ถ้าตกลงกันไม่ได้ทำไงดีคะ <laughs> อยากให้มีคนหนึ่งสมมุติว่ามีคนหนึ่งเห็นว่าใครต้องผิดนะคะ ใครต้องรับผิดหรือไม่ต้องรับผิดคนหนึ่งเท่านั้นเองที่เป็นผู้แทนกลุ่มนะคะ ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเอกฉันท์ก็ได้นะคะ เห็นเห็นว่ายังไงค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ก็เฉลยให้ฟังนะคะ โอเคนะคะ อาจารย์อาอาจารย์เชิญเลยค่ะท่าน
ก็มาดูเป็นรายเคสนะคะ กรณีศึกษาเรื่องที่หนึ่ง เรื่องของการทุจริตยักยอกทรัพย์นะคะ ความเป็นมาของเรื่องเนี่ย มันก็เกิดจากว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะ มีการตรวจสอบพบว่าเงินรายได้เนี่ยที่เก็บไว้นะคะ ซึ่งเพื่อที่จะนำส่งคลังเนี่ย ยอดเงินตามใบเสร็จเนี่ยมันสูงกว่าเงินสดจริงที่เก็บไว้นะคะ แล้วก็สูงกว่ายอดเงินในสมุดคงเหลือประจำวันด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เองเผอิญว่าคนทุจริตยอมรับว่าทำทุจริตนะคะ เขาเป็นเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีห้า เขาอาศัยโอกาสที่รับเงินนะคะ ทำบัญชีนะคะ แล้วก็ลงบัญชีเนี่ยไม่ตรงกับใบเสร็จนะคะ เขาจะนำสำเนาใบเสร็จเนี่ยมาลงบัญชีด้วยยอดเงินที่ต่ำกว่าความเป็นจริง และสิ้นวันเนี่ยส่งเงินให้หัวหน้าเนี่ยพร้อมคือลงต่ำแล้วยักยอกส่วนต่างไว้ แล้วก็ลงบัญชีต่ำนะคะ แผนผังโครงสร้างของสำนักงานเขาเนี่ยมีตั้งแต่เจ้าหน้าที่การเงิน หัวหน้างานการเงิน หัวหน้าฝ่าย รองผอ.และก็ผอ.อันนี้เป็นสำนักงานในภูมิภาคนะคะ ซึ่ง เอ่อ มี มีงานชนิดหนึ่งที่ว่ารับเงิน มีหน่วยหนึ่งที่ต้องรับเงินนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนว่าเขาทำยังไงนะคะ ขั้นตอนปกติเวลามีผู้มาชำระเงินเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเขียนใบเสร็จนะคะ นำใบเสร็จให้หัวหน้างานการเงิน แล้วก็ แล้วก็ให้คนทุจริตเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนตรวจสอบ แล้วก็ลงนามเก็บไว้ หัวหน้างานการเงินก็จะแจ้งจำนวนเงินที่รับประเภทของเงิน มีการพิมพ์ใบเสร็จนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นค่าขายแบบนะคะ ที่ ที่ได้รับมาไว้ แล้วก็มีการมอบเงินสด อ่า เอ่อ ให้เจ้าหน้าที่นะคะ พร้อมใบนำส่งเนี่ยไปให้เจ้าหน้าที่ไปนำเสนอหัวหน้าฝ่าย ถ้าเราดูจาก PowerPoint หน้านี้ทั้งหมดนะคะ หัวหน้าฝ่ายมีหน้าที่ต้องถูกตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ตรวจนับนะคะ แล้วก็มีการเซ็นรับ ถ้าดูผัง PowerPoint นะคะ ซึ่งถ้ามีเวลาเนี่ยกลับไปศึกษาหรือว่าถ้าใครได้อ่านเรื่องแล้วเนี่ยจะเห็นว่า โอ้มีการตรวจสอบเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยทำไมยังถึงมีการทุจริตได้นะคะ มีไล่มาเลยตั้งแต่การเงิน หัวหน้าฝ่ายนะคะ หัวหน้างาน ไล่เรียงมาจนถึงรองผอ.นะคะ กว่าที่วันหนึ่งเนี่ยกว่าสายเส้นทางการเงินตาม PowerPoint เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความละเอียดมากเลย แล้วทำไมมันยังเกิดการทุจริตได้อีกนะคะ ใช่ค่ะ เป็นเพราะเหตุเนื่องจากว่าใบเสร็จรับเงินสองใบนะคะ รับมาตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย แต่สรุปยอดนำส่ง สี่พันห้าร้อย นะคะ คือพอปลอมมาตั้งแต่ต้นทางปุ๊บเนี่ย สายที่เดินต่อมามันก็เลยรับเอาตามจำนวนที่เป็นอย่างนั้นจริงนะคะ แล้วมีการแก้ไขนะคะ นอกจากนั้นก็มีการแก้ไขตัวเลขปลอมลายมือชื่อนะคะ แล้วก็นำสำเนามาลงบัญชีด้วยยอดเงินที่ต่ำจำนวนทั้งหมด สองล้านบาทนะคะ เราไปเรียกคืนจากคนทุจริตได้เพียง เจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ค่าเสียหายต้อง สองล้านกว่าบาทนะคะ ที่เขาที่เขาโกงไปในยอด ถ้าดูจากระยะเวลาเนี่ยเพียงปีเดียวนะคะ ปีกับหนึ่งเดือนเท่านั้นเอง แล้วคนเกี่ยวข้องนะคะ เขาก็จะมีการให้ถ้อยคำว่าเขาก็ดูนะ เพียงแต่ว่าในเมื่อลงมาต่ำใช่ไหมคะ นับเงินมันตรงกับใบเสร็จ สำเนาใบเสร็จที่ลงด้วยยอดต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเราเห็นนะคะว่าถ้าหากว่ามันมีการตรวจสอบแล้วกระทบยอดกันจริงๆนะคะ อย่างการขายค่าขายแบบเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้เรทเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันควรจะขายได้เท่าไหร่นะคะ แม้จะเขาจะแก้ไขสำเนาก็ตามนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในแง่ของตัวคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการเก็บรักษาเงินอีกนะคะ มีหน้าที่ต้องตรวจหลักฐานแทนตัวเงิน จะเรียนนิดนึงเลยนะคะ ในเรื่องของการทุจริตเนี่ย กรรมการเก็บรักษาเงินเนี่ยต้องระวังดีๆนะคะ ใครได้รับแต่งตั้งเนี่ย ถ้าเราไม่เคยเห็นรายงานเงินคงเหลือเลย ต้องทวงถามนะคะ การไม่ทวงถามถือว่าเป็นการละเลยการปฏิบัติหน้าที่ กรรมการแพ่งไม่รับผิดนะคะ แล้วสัดส่วนความรับผิดเนี่ยร้อยร้อยละถึงหกสิบ สูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังนิดนึงถ้าใครเป็นกรรมการเก็บรักษา อ่า ทีนี้ตัวละครทั้งหมดนะคะ ไล่มาเลยตั้งคนทุจริตไม่มีปัญหา เพราะเรื่องนี้ยอมรับนะคะ กรรมการเก็บรักษา หัวหน้างานการเงิน หัวหน้าฝ่าย รองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการ ถ้าเรามีตัวละครเท่านี้นะคะ แล้วอ่านจากเรื่องเนี่ย เราคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องคนใดบ้างที่ต้องรับผิด คนทุจริตแน่นอนนะคะ เต็มจำนวน แล้วกรรมการเก็บรักษาล่ะนะคะ ต้องรับผิดหรือเปล่า ถ้าหากว่ากรรมการเขาทำหน้าที่ครบถ้วนจริงๆนะคะ มีรายงานเงินคงเหลือมาให้ลงทุกวัน แล้วถ้าตัวเองเซ็น อันนี้นะคะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเวลาเราสอบเรื่องทุจริตให้ดูนะคะว่าแผนผังขั้นตอนการทำงานเนี่ยมันผ่านใครบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนเหล่านั้นเนี่ยทำหน้าที่อย่างไรนะคะ แล้วถ้าเขาเข้าไปตรวจจริงๆ เขาจะเจอไหมนะคะ แล้วหัวหน้าสูงสุดของสำนักงานน่ะจะต้องลงมาถึงขั้นตรวจนับตัวเงินเลยหรือเปล่านะคะ อันนี้ให้ให้ดูนิดนึง เพราะว่าบางกรณีเนี่ยถ้าเป็นสำนักงานเล็กๆ การเงินหัวหน้างานปุ๊บพัวไปผู้อำนวยการเลยนะคะ อย่างโรงเรียนเนี่ยเจอบ่อยมาก ใช่ไหมคะ บางทีใช้คุณครูมาทำการเงินอะไร อันนี้จะให้อาจารย์เฉลยไปเลยไหมคะ หรือว่าทางกลุ่มคิดว่ามีตัวละ คิดว่าในตัวละครเหล่านี้ท่านคิดว่าใครต้องรับผิดบ้าง
ขอความเห็นกลุ่มหนึ่งสักนิดนึงได้ไหมคะ ท่านคิดว่าใครผิดบ้าง
เอาแค่ตัวคนผิดก็ได้ค่ะ สัดส่วนเดี๋ยววิทยากรเฉลยไปที
ที่คุยคุยกันไว้
ก็คือถ้าถ้าได้เสร็จเนี่ยคือนางนางมอนี่แน่นอนนะฮะแต่กรรมการเก็บเงินเนี่ย มันผมว่าถ้านั่นเสร็จก็ถ้าจะถือว่าผิดน้อย เพราะว่าเพราะว่าเขาก็ตรวจหลักฐานตามที่เขาแก้มาจริงๆแต่ว่าไม่ได้ตรวจก็ถือว่ามีความผิดนะแต่ว่าไม่ได้ตรวจก็ไม่รู้ว่าว่า เช่นที่ว่ามีรายการเงินมาบางทีอาจจะต่ำกว่าเป็นปกติก็ได้เงี้ยใช่ไหมฮะส่วนผอก็เออผอก็ผิดครับผอก็อันนี้ก็รู้แล้วคือผิด แต่ก็ต้องใช้สัดส่วนน้อยลงไปนะเพราะว่านี่คือคือปลายหางนะฮะปลายทาง แต่ถ้าเราจะถ้าถ้าเราสอบถามแล้วว่าเขาได้ตรวจสอบเช็คชัดเจนแล้วก็หลักฐานตรงอะไรตามที่เขาแล้วเขานำส่งมาเนี่ยเขาก็ไม่ผิดเลยทั้งสามคนก็ไม่ผิดครับ มันก็มองได้สองสองสองแง่ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวลองดูเฉลยนะคะ
ครับ
คนที่ใกล้ชิดกับความเสียหายเรื่องนี้นะคะ นางสาวจอเนี่ยเป็นหัวหน้าโดยตรงของคนทุจริต นะคะ เวลาที่เราพิจารณาว่าไล่สายการการเงินเนี่ยใครใกล้ชิดกับคนทุจริตนะคะ คือเรื่องของใบเสร็จการลงยอดด้วยจำนวนเงินที่ต่ำเนี่ย เราดูรู้เลทเราอยู่สำนักงานเดียวกันเราจะต้องรับรู้นะคะว่าเลทจริงๆมันควรเป็นเท่าไหร่แล้วทำไมเออวันนี้ทำไมขายไปตั้งหลายแบบทำไมมันได้เงินแค่นี้ นะคะจริงๆถ้าเขาตรวจสอบจริงๆเนี่ยเขาจะต้องทราบนะคะส่วนใหญ่ในเรื่องของการรับเงินแล้วยักยอกส่วนต่างไม่นำส่งเนี่ย ก็ผู้รับผิดก็จะประมาณนี้แต่เรื่องนี้คณะกรรมการเก็บรักษาเงินได้ทำหน้าที่ของตัวนะคะลงนามทุกวันแหละแต่ไม่รู้หรอกว่าไอรายงานที่การเงินเขาทำมาเนี่ยมันเป็นเท็จ คือเขาทำหน้าที่ใช่ไหมคะเขาดูเงินสดที่รับมาดูหลักฐานแทนตัวเงินเนี่ยแล้วมันตรงกัน คือคนทุจริตเนี่ยเขาค่อนข้างแยบยลเพราะฉะนั้น กรรมการเก็บรักษาถ้าตัวเองทำหน้าที่ทุกวันเนี่ยไม่มีปัญหา แม้ว่าในรายงานเงินคงเหลือที่ทำมามันจะเป็นไม่เป็นความจริง นะคะที่เราเอาผิดกรรมการเก็บรักษาส่วนใหญ่คือไม่ทำหน้าที่ ได้รับแต่งตั้งแต่ทั้งเดือนทั้งปีไม่เคยเซ็นเลยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไม่รายงานไม่ไม่บอกผู้อำนวยการเลย แล้วเรื่องนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ยเขาเป็นการตรวจสอบที่ถ้าสายการเงินอย่างที่วิทยากรบอกแต่แรกเนี่ยมันเยอะมากคนที่เข้ามาตรวจเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คนที่อยู่เหนือสุดมักจะไม่ต้องรับผิด นะคะเพราะว่ามีการกลั่นกรองกันมาแล้วรายได้เนี่ยคือเนื่องจากว่าเหตุการณ์มันเกิดเพียงปีเดียวด้วยแหละรายได้มันไม่ได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าเรื่องไหน เกิดเหตุเก้าปีแปดปีแบบนี้นะคะอันนี้เริ่มไม่แน่แล้วนะว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดต้องเกี่ยวหรือเปล่านะคะเราให้ดูเป็นรายกรณีไปนะคะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดนานๆเนี่ย ในระดับภูมิภาคเนี่ยถึงแน่นอนนะคะผู้อำนวยการสำนักงานในภูมิภาคเนี่ยต้องโดนแน่นอนถ้าหากว่าเรื่องนั้นเหตุเกิดนาน นะคะเพราะว่าการรับรู้รายได้เนี่ยมันจะต้องแปลกไปละนะคะมันต้องมีการประมาณการรายได้พอรายได้เอ๊ะทำไมปีแรกไม่เท่าไหร่แต่ปีต่อไปทำไมมันยังลดลงอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนะคะที่เขาปล่อยกันให้เหตุเกิดถึงเก้าปีก็มีนะคะอันนี้อันนี้คงต้องดูเป็นรายกรณีแต่เผอิญเรื่องนี้ระยะเวลาปีเดียวนะคะแล้วก็มีคนกลั่นกรองงานให้เขาเยอะมากเลยเราดูตามสัดส่วนอันเนี้ยนะคะ ถ้าใครสนใจลองอ่านรายละเอียดจากเอกสารที่แจกแล้วลองเปรียบเทียบนะคะถ้าได้ PowerPoint ตัวนี้ไปเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมีขั้นตอนที่ให้ตรวจเยอะมากนะคะ กรณีที่สองอ่าเรื่องเจ้าที่ ศูนย์หนึ่งนะคะทำการทุจริต นะคะ เคสนี้ ก็เป็นเรื่องที่เขาจัดโครงการอบรมเป็นเท็จ นะคะ คือจัดทำโครงการแหละจะอบรมชาวบ้านส่งเสริมอาชีพเสร็จแล้วเนี่ยสตงไปตรวจไปสอบถามชาวบ้านปรากฏว่าไม่ได้ทำนะคะไม่มีโครงการนี้ แต่ไปให้บรรดาพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าคุณครูในโรงเรียนช่วยกันเขียน นะคะเขียนรายชื่อคนมาอบรมแล้วก็เอาหลักฐานพวกนี้ไปเบิก นะคะนี่คือวิธีการเลยโดยเขาอ้างว่าจะเอาเงินที่เบิกได้เนี่ยมาสร้างอาคารสำนักงานเนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้รับไม่ได้รับงบประมาณมาสร้างอาคาร นะคะที่ทำการของตัวเอง ก็เลยใช้วิธีนี้แล้วสตงเขาก็ไปตรวจนะคะ มันก็มีการไปสอบถามพยานบุคคลจนรู้ว่าไม่ได้ทำจริง ทีนี้คนเกี่ยวข้องอ่ะก็จะมีเยอะแยะนะคะมีตัวของคนทุจริตเองซึ่งเป็นคนสั่งการนะคะแล้วก็มีบรรดาลูกน้องทั้งหลายที่ไม่โต้แย้งเจ้านายเลยนะถ้าเราอ่านจากในเรื่องเจ้านายสั่งให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นทั้งๆที่เรื่องรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นการทำเอกสารเท็จ นะคะ คำถาม แล้วคนที่ คนที่สั่งเนี่ยเรื่องนี้เผอิญเป็นเจ้านายเป็นคนสั่ง แล้วลูกน้องค่ะคำถามคือลูกน้องต้องรับผิดไหม ในเมื่อเจ้านายสั่งให้เราทำแล้วเราก็ทำตามแล้วเราก็รู้ว่าเงินนั้นน่ะเจ้านายบอกว่าจะมาสร้างสำนักงานในที่สุดมีการสร้างนะคะสร้างสำนักงานจริงๆเลยแหละ อันนี้ไม่ทราบกลุ่มสอง มีไหมคะมี คืออาจจะด้วยระยะเวลานะคะแล้วก็จำนวน พวกพรรคพวกเราหนีหายหมดเลยนะคะ
ไม่เป็นไรก็อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วว่าอาจารย์เฉลยให้เลยนะคะ
ค่ะ เนี่ยเรารู้เลยผอ.สั่ง เวลาทุจริตไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวอันนี้เป็นเคสตัวอย่างของลูกน้องเหล่านี้รู้นะว่าเจ้านายทำให้ทำเอกสารเท็จแล้วร่วมทำไม่คัดค้านจะด้วยความเกรงกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้คนทุจริตไม่จำเป็นต้องมีหนึ่งในร้อยเปอร์เซ็นต์เราแบ่งให้คนสั่งเยอะหน่อยได้ นะคะสั่งการนี้ให้เยอะหน่อยได้แล้วที่เหลือก็เป็นผู้สนับสนุนแต่ในฐานทุจริตเหมือนกัน นะคะอันนี้แล้วมีคำถามว่าแล้วอาคารนั้นล่ะสร้างมาแล้วนี่ข้อเท็จจริงเอาเงินไปสร้างคือมันพิสูจน์ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอาคารหลังเนี้ยเราพิสูจน์ไม่ได้เลยเพราะว่าตอนไปสร้างก็ไม่ได้จัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบอยู่ๆก็ไปจ่ายเงินซื้อวัสดุอุปกรณ์มาจ้างผู้รับเหมามาทำเหมือนเป็นเอกชนเลย เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินที่เขาบอกเขาโกงมาเนี่ย ทั้งหมดมันหลายแสนนะคะเขาเอาไปสร้างเท่าไหร่ นะคะแล้วอาคารหลังเนี้ยมันจริงๆควรสร้างเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเพราะฉะนั้นเราถือว่าเราจะเรียกคืนเต็มจำนวนนะคะเราไม่หักให้เลยส่วนอาคารถ้าจ่ายเงินเรามาครบจะมารื้ออาคารเอาไปก็ได้นะคะเราไม่ว่า อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่ว่าต่อให้คุณเอาไปซื้อของหลวงบางคนเอาไปซื้อคอมพิวเตอร์ไปซื้อโต๊ะอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะถ้าเป็นการทุจริตเนี่ยเราจะเรียกคืนเต็มจำนวนแล้วถ้าคืนคุณคืนมาได้คุณก็มาเอาของชิ้นนั้นไป นะคะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องเบิกจ่าย